มาถึงวันนี้นาทีนี้วินาทีเนี้ย ดูซิมันเป็นไปได้ยังไงไอ้เจ้าฝนตกนะ เมื่อวานเนี่ยฝนก็ตกเยอะด้วย นะ เมื่อคืนที่ผ่านมาฝนก็พรำๆมา เอาเป็นว่าฝนไม่ขาดกันแล้วกันนะแต่มันนิดนิดเดียวนะฮะแต่เวลามาถึงตอนเช้าฝนเทลงมาถึง มันจะเป็นไปได้ยังไง เอาล่ะมันเป็นไปแล้วแต่อธิบายว่ายังไง ลุงก็อธิบายว่านี่คือ พลานุภาพก็ว่าได้ นะ มันพลานุภาพ คือไอ้ค่าคงที่มันอยู่ของมันเฉยๆเข้าใจไหมครับ แต่ลุงดันไปรู้ ดันใช้ว่าดันนะฮะดันไปรู้ไอ้เจ้าพลานุภาพ ค่าคงที่ตรงเนี้ย โอเคไหม แล้วมันทำให้ค่าไม่คงที่นี่แหละครับ มันปรับคนไม่เข้าใจก็โอ้โหอะไรกันวะ มันปรับเพื่ออะไรปรับเพื่อเข้าหาความสมดุล เพราะชั้นบรรยากาศโลกใบนี้ มันไม่สมดุลมานานแล้ว มันไม่สมดุลโดยน้ำมือของมนุษย์ ลุงก็พูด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 จังนะฮะ มันไม่สมดุลของมนุษย์ที่มนุษย์นักวิทยาศาสตร์นี่นะเขาผลิตเข้ามาคือมือเขาเรียกว่าไอ้อาวุธนิวเคลียร์ที่ทำด้วยไฮโดรเจน โอเคไหมอันนี้มันแตกตูมมาตั้งแต่ปีคริสตศักราชนะฮะ 1965 ตอนนี้มันคริสตศักราช 2000 เท่าไหร่ล่ะ 2021 ปี 2021 ใช่ไหมครับ ตั้งแต่วันนู้นน่ะรู้ไหม แล้วมันมีทดลองมาอีกกี่ลูก กี่ร้อยลูกล่ะ นั่นแหละครับชั้นบรรยากาศมันถูกทำลายมาเรียกว่าเสียสมดุลมาตั้งนานนักหนาแล้วพี่เอ๋ย แต่ด้วยความที่โลกใบนี้มันกว้างใหญ่ไพศาลมากมันจึงมีเอฟเฟกต์นะมันจึงมีปฏิกิริยา เมื่อเวลา มันมาเจอกับค่าคงที่ที่ว่าเนี่ย นั่นแหละครับมันก็เลยเกิด vibration ของมันเองลุงก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับมัน แต่ลุงดันมารู้ตรงนี้ โอ้ยใช่ว่าดันนะดันหลายดันแล้วเนี่ย